แข่งรถเว้ยป่า หมอบด้วยหมอบด้วย อุ้ยตำรวจตาม เอ้ยมาเอ้ยหลวด โอ้ยเกือบชน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหน รีบเอารถรีบเอารถโอ้โหใครชนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนยิง โดนยิงแบบขี่แน่เลยโอ้ ไอ้โหลดยิงแบบขี่ ไม่น่าแข่งรถเลยกู ไอ้ โอ้ยเอาลากไปไหนวะเนี่ย ตำรวจลากไปไหนเนี่ย โอ้ ตำรวจเอ้ย ตำรวจทำอะไรวะ โอ้ตำรวจคนเฮ้ยคนอะไรวะ เฮ้ย โอ้คนทำไมวะตำรวจ ทำอะไรวะคนนานจังเลยเฮ้ย โอ้โหโดนยึดแบบขี่ทำไงอะทีเนี้ยเฮ้ย โอ้ยยึดอย่างนี้ได้ไงแค่วันนิดเดียวเองขับรถผิดเลนด้วย โอ้โดนยึดเลยไม่นะ แล้วก็ขับไปเราดูดิ โอ้แล้วก็ปล่อยทิ้งฉันไว้กลางทาง เธอทำแบบนี้กับฉันได้ไง แล้วเราขี่รถได้ไหมเนี่ย ชึบอ้าว ขี่ไม่ได้ แล้วก็ติดอีกเอา ดี <laughs> วิธีการว่าเอาใบขับขี่คืนนะครับเปิดสถานที่ต่างๆครับ เปิด GPS ก่อนนะ เลือกสถานที่ต่างๆแล้วก็เลือกสถานีตำรวจ LV ครับ ทำไมต้องมา LV เพราะว่า LV เนี่ยจะมีบริการ คืนใบขับขี่นะครับผม และตอนนี้จะมีบอท AI ที่สามารถคืนได้อัตโนมัติแต่ว่าจะจ่ายเงินเยอะนะครับเยอะกว่ากับพนักงาน เราเดินเข้าไปข้างในกันครับ นี่เข้าไปข้างในสน.เลยนะประตูนี้เลยครับ ไปที่ด้านหน้าเคาน์เตอร์ครับผม เห็นไหมครับว่าจะมี NPC บอท ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีจุดจ่ายค่าปรับอัตโนมัติ สำหรับหน่วยงานเนี่ยค่าปรับจะโดนที่ 55,000 ใบขับขี่ทางอากาศก็ 145,000 นะครับ ซึ่งจะโดนเยอะกว่าประชาชนหรือชาวแก๊งนะ สามารถเลือกได้ว่าจะจ่ายสดหรือว่าจ่ายเงินในบัญชี ผมจ่ายเงินในบัญชีก็จะได้รับใบขับขี่คืนครับ ส่วนค่าปรับตรงนี้จะเป็นของประชาชนและแก๊ง 30,000 บาท ราคาก็จะลดลงมานะครับ ผมก็ใช้เหมือนเดิมนะครับบัญชี นี่ กรณีที่มีเจ้าหน้าที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ย จะไม่สามารถจ่ายค่าปรับอัตโนมัติได้ ให้เราติดต่อกับพนักงานนะครับ และถ้าติดต่อกับพนักงานเนี่ยจะได้ถูกกว่านี้อีกนะ จะได้ถูกลงมากเลยครับ ถ้าจ่ายกับพนักงานนะ ตอนนี้ผมก็ได้ใบขับขี่คืนแล้วครับ เราจะลองเสกรถดูนะว่าเสกได้หรือยัง ปึ๊บ ไหนเสกจักรยานมันหน่อยสิ อ้าว เสกได้แล้ว อย่างนี้ก็ต้องเสกรถคู่ใจแล้วครับ ไม่พลาดนะครับผม เสกรถกระบะป๊อปแคทครับ คันเดียวในเซิร์ฟเวอร์ นี่โคตรเท่ ขับไปเลย ไม่แว้นอีกแล้ว เดี๋ยวโดนยึดใบขับขี่ แม่งเสียตังค์อย่างเยอะเลย ไม่น่าเลยตรู <laughs>